เวลาใครถามผมว่าเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวเองอร่อยไหมไม่ค่อยเท่าไหร่พี่มันพอกินได้ เพราะว่าผมต้องการขายคนรักยากคนรักยากเขาไม่ได้มองว่าอร่อยเขามองอิ่มพี่มาเลยพี่กำเงินมาพี่ห้าสิบบาทพี่จะกินกี่ก้อนพี่กินเลยแม่งอิ่มจริงแม่งจ่าจริงพี่กินร้านผมนะพี่แม่งต้องเอาผมไปจดจำเลยว่าไอ้นี่มันของแท้อะไรเงี้ย ผมก็จะถามตลอดว่ามีลูกยังมีอะไรยังบอกผมมีลูกแล้วครับลูกผมกำลังอ่อนเมียผมก็เนี่ยผมให้ฟรีเอากลับไปฝากเมียเลยคือจะตั้งกฎไว้ก่อนคนท้องเนี่ยต้องฟรีอันดับแรกคนแก่เนี่ยได้คนยากไร้เจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยผมก็ให้แล้วคนอกหักมาเหอะใช่ครับท้องอิ่มมีกำลังใจมันก็มีแรงที่จะไปต่อพี่กำไรผมไม่ได้เยอะนะแต่ผมได้ความสุขผมใช้กลยุทธ์ในการที่ว่าผมหว่านเมล็ดเรื่อยๆค่อยๆสร้างสร้างไปยอมได้กำไรน้อยๆเดินทีละก้าวทีละก้าวน้ำมันก็มีวันขึ้นพี่สิ่งที่เราทำไปอ่ะมันจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆรากมันจะแข็งแกร่ง ต่อให้พายุอะไรมามันก็ อยู่ตรงนี้มาแปดเดือนไม่ได้ไปไหนเลย ก่อนจะเริ่มจุดขายนะผมเข้าไปขายนะวันหนึ่งขับล่องในบางกรวยแต่เพราะบ้านอยู่ในบางกรวยก็โดนเจ้าถิ่นเขาแฟนไม่อยากให้เรามีปัญหาผมมานั่งอยู่ตรงนี้สองอาทิตย์มาถามพี่แท็กซี่ว่าพี่ครับถ้าผมมาขายก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยพวกพี่จะมากินผมไหมเฮ้ยกินดิมันหาของกินยากผมมาได้จุดเปลี่ยนผมมาจากพวกพี่แท็กซี่เขานะแท็กซี่สีชมพูเขาก็จะวอบอกพวกศูนย์สีชมพูเขา สีเหลืองว่าอะไรเขาจะวอบอกให้ ผมขับไรเดอร์ ขับอยู่ปีหนึ่งแล้วก็แบบตากฝนมั่งอะไรมั่งแล้วจุดเปลี่ยนเลยจริงๆเลยนะไปส่งอาหารให้ลูกค้าที่ปั๊มปตทแล้วเบรกคว่ำแฟนบอกเป็นไรบอกไม่เป็นไรฉันเจ็บแขนปุ๊บแฟนบอกกลับบ้านเลยผมกลับมาปุ๊บเขาไม่ให้ผมไปขับไรเดอร์อีกเลยเธอหาอย่างอื่นทำเถอะผมก็พอมีเงินเก็บอยู่นิดนึงแล้วเขาก็ช่วยเหลือผมมาบอกเธอหามาเลยเธออยากทำอะไรฉันสนับสนุนเธอเต็มที่ฉันเนี่ยอยากขายอย่างเงี้ยเธอเธอเธอมีความรู้สึกยังไงแฟนบอกว่าทำเลย การที่เรามีป๊อกป๊อกอะมันดีกว่าหน้าร้านตรงที่ว่าสมมติเราขายตรงนี้คนมันเงียบเราก็ย้ายไปขายตรงอื่นให้เราเปลี่ยนจากค่าเช่าร้านเป็นหมื่นมาเป็นค่าน้ำมันแทนน้ำมันผมเติมร้อยหนึ่งผมวิ่งได้สี่วันแต่ถ้าเกิดค่าเช่าที่เดือนละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยเราไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนโลกมันเปลี่ยนไปแล้วถ้าเราจะมารอแต่ลูกค้ามาหาเรามันเป็นไปไม่ได้เราต้องหยิบยื่นเนี่ยตัวเราเองเนี่ยไปหาลูกค้าก็แค่เคาะไม้ป๊อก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 แค่เนี้ยสมัยเนี้ยเราจะมารอแบมือให้เขามาหาเราเป็นไปไม่ได้แล้ว เราอยากให้คนน่ะเขารู้จักตัวตนเราเราก็ต้องเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในออนไลน์
ก็ผ่านก็มาครับ อันนี้คือบะหมี่แห้งครับสี่ก้อนครับเบาๆพอคือได้เยอะและมันราคามันไม่ไม่มันไม่แพงเกินไปอะมันก็เหมาะกับเศรษฐกิจตอนนี้
มาครั้งที่สองแล้ว อร่อยกลมกล่อมและลูกชิ้นเขาก็คือนุ่มอะค่ะหมูหมูแดงเขาก็นุ่ม คนท้องก็กินฟรี คนอายุเยอะก็กินฟรีอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาใจดีมากเพราะว่ากำไรเขาอาจจะแบบว่าน้อยมากค่ะในการที่แบบเพราะบางคนก็กินสิบก้อนอย่างเงี้ย
ก็เป็นบะหมี่เส้นแบนครับผม
วันนี้จัดมากี่ก้อน
สิบครับผม
ก็
วีคที่แล้วล่อไปสิบห้ามาวันที่สองนะวันแรกแปดก้อน
สิบห้าก้อนครับผม สิบห้าก้อนนี่ผมว่ากะว่าจะเพิ่มสักห้าก้อนแล้วเนี่ยช่วงนี้ด้วยน้ำมันมันก็แพงอะไรก็แพงแต่ถ้าเกิดเราสั่งมาทานมันพอดีอ่ะก็ช่วยเหลือเขาไปก็พอดีพอดีก็โอเคอยู่ครับผม
อ่า
ณเวลานี้ผมจะตั้งคือไม่เอาเพิ่มแล้วนะห้าสิบห้ากิโลตกแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ก้อนแล้วก็เกี๊ยวอีก หนึ่งพัน ลูกจะเอาแค่นี้ไม่เอาแล้วเอาได้แค่นี้ผมคิดว่ากำไรที่ผมได้ทุกวันนี้ผมพอแล้วผมไม่เอาเพิ่มแล้วผมมีความสุขเท่านี้แล้วผมให้ลูกน้องได้เขากินอิ่มนอนหลับเขาไปเลี้ยงครอบครัวเขาได้ผมสามารถดูแลแฟนผมได้ดูแลครอบครัวผมได้แมวผมได้อะไรได้ผมพอแล้วไม่เอาเยอะผมไม่ตะกะตะกามแล้วเอาแค่นี้ มีคนหนึ่งครับแฟนเขาดู TikTok ผัวเขาเป็นคนขับรถมาซื้อจากนครปฐมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวสองถุงแล้วแฟนเขาก็น้ำตาคลอเบ้าผมถามว่าพี่เป็นอะไรผมจับมือเขาถามว่าพี่เป็นอะไรพอเนี่ยแฟนเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าอย่างนี้นะเมียเมียเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคือแบบ อีกไม่นานแล้วล่ะทำใจแล้วผมก็เลยบอกว่าเอ้ย ไหนพี่รีบโทรศัพท์หาเลยพอผมก็คุยกับเขาให้กำลังใจเขาเขาบอกขอบคุณมากนะที่แบบยังเป็นกำลังใจให้เขาก็อยากจะจ่ายตังค์เขาอยากจะมาร่วมทำบุญผมบอกไม่ต้องแค่พี่เนี่ยมาหาผมเนี่ยเป็นเกียรติสำหรับผมนะผมก็ให้กำลังใจเขาว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะคิดซะว่าเราเป็นเป็นพี่น้องกันวันนั้นผมมีความรู้สึกผมกลับบ้านแบบร้องไห้เลยว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องความอร่อยหรืออะไรเลยแต่เขาแค่อยากคุยกับเราเขาอยากให้กำลังใจเราเฮ้ยแสดงว่าเราแม่งทำดีแม่งได้ผลนี่หว่าถึงเราไม่ได้เงินแต่เราได้แบบเฮ้ยแม่งดีอ่ะผมรู้สึกว่านั่นคือความประทับใจของผมเลยใช่ครับท้องอิ่มมีกำลังใจมันก็มีแรงที่จะไปต่อพี่แต่ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่มีใครเลยชีวิตเขาสิ้นหวังเขาคิดว่าคุณไม่อยากอยู่แล้วแต่ถ้ามาคุยกับผมอย่างน้อยนะคุณได้เป็นเพื่อนผมคุณได้ใจผม คุณเอาข้าวไปกินคุณกินอิ่มแล้วคุณก็ไปลุยผมเชื่อว่าไม่ได้ของผมคนเดียวทั้งแฟนผมทั้งลูกค้าจะให้กำลังใจผมเชื่อนะสิ่งที่ผมกลัวผมกลัวแค่สองอย่างผมกลัวโดนไล่ที่กับกลัวเสียเสียเสียผู้หญิงคนนี้ไปแค่นั้นเอง ชีวิตที่ผมกลัวนอกนั้นถามว่าผมกลัวจนผมอะไรผมไม่กลัวเพราะผมผมจนมาทั้งชีวิตแล้วพี่ผมเพิ่งจะมาแบบเนี่ยพอพอมีกินมีใช้เนี่ยเพิ่งมานี่อะพี่เพิ่งจะเริ่มมีความสุขก็ตอนอายุเนี่ยสี่สิบแล้วพี่เพิ่งเพิ่งจะมาเริ่มมีความสุขเนี่ยแหละ